สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับชี้ดาบpodcast 30 minutes แห่งการก้าวไปต่อ ก็ การ์ดเทลวันนี้ก็ได้มาจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จริงๆแล้ว simple แต่ไม่ simple เลย แล้ว ในบางครั้งเองผมก็ยังทำไม่ได้ ก็ การ์ดเทลเนี้ย คือสิ่งนี้ครับ การ จัดการเวลา จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ผมอาจจะไม่ใช่บุคคลที่ถูกต้องที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าแม้แต่ ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยแต่ว่า วันนี้จะมาพูดเรื่องการจัดเวลาในมุมมองของคนที่เริ่มจากการที่ไม่เข้าใจการจัดการเลยตั้งแต่ศูนย์นะครับ แล้วผมก็โตมาแบบ artist หมายความว่ายังไง artist คือการทำทุกอย่างตามอารมณ์ ถ้ารู้สึกว่าอยากทำก็ทำถ้ารู้สึกว่าไม่อยากทำก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะตอนที่เติบโตขึ้นมาในฐานะการเป็น เราบอกตัวเองว่าอยากจะเป็นนักเขียนใช่ไหม ผมมีเป้าหมายว่าอยากจะเป็นนักเขียนมาตั้งแต่ โอ้ยก่อนเรียนจบมหาลัยด้วยซ้ำ แต่เราก็ ไม่ สามารถจัดการเวลา จนทำให้เราเขียนหนังสือหนึ่งเล่มจบเลยจนกระทั่ง ตอนอายุ 25 เนาะประมาณ 25 เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีเวลา แล้วอะที่เราจะ ผัดไปเรื่อยๆอีกอะไรเงี้ยครับ ก็กลายเป็นว่า ถ้าเพื่อพูดตามหลักการนะก็คือ ผมตั้ง deadline ให้กับตัวเองว่าถ้าเกิดว่าผมทำไม่ได้ในช่วงนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้วเพราะชีวิตมันก็คงไม่มี เวลาให้กับ คุณไปตลอดเพื่อจะทำสิ่งนั้นใช่ไหมแล้วผมก็เข้าใจเรื่องหนึ่งดีมากว่า ความรู้สึกอยากทำอย่างหนึ่งมากๆและความหมายในการอยากทำอย่างหนึ่งมากๆจะเปลี่ยนไปตาม อายุและประสบการณ์ในชีวิตของคุณ เช่นว่าเราเคยรู้สึกอยากจะผมเคยอยากเป็นช่างภาพมากเลยจนวันหนึ่งเราพบว่า เอ้ยการเป็น ช่างภาพไม่ได้ตอบโจทย์อะไรบางอย่าง ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมมัวแต่คิดเฉยๆเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้คำตอบ หรือว่าสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ทำมันก็ได้หรืออะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำปุ๊บก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ตอบคำถามตัวเองใช่ไหมฮะ ก็ แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ไม่สามารถจัดการเวลาจนสามารถทำ สิ่งหนึ่งได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าพูดให้มันเป็นแบบ artist แล้วเป็นบุคคลทั่วไปแบบที่ไม่ใช่เป็นพวก organize เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า คน organize เนี่ยแน่นอนเขาจะมีหลักสูตรการจัดการเวลาหลายแบบมากว่าไม่ใช่เช่นว่าตอนเช้าคุณต้องทำงานครีเอทีฟนะ ตอนสายๆ 11 โมงคุณเริ่มประชุมนะคิดงานนะตอนบ่ายเริ่มคิดเริ่มประชุมถกงานนะทำอะไรงานที่มันเป็นการคุยกันใช่ไหมส่วนตอนเย็นก็เริ่มงาน คือมันมีหลักการแบบนี้ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามัน effective ถูกต้องปะ แต่ทำไมคุณไม่ทำ คุณรู้อยู่แล้ว วันนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมสามารถพูดเรื่องพวกนี้ได้ จากการ ที่ตัวเอง ผ่านมา ผมจำได้ว่าปีแรกเนี่ย ในการทำหนังสือ1ปีอเมริกาเล่มแรกเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เวลานานเลย ผมอยากเป็นนักเขียนมานานมากถูกต้องปะ แบบอายุตั้งแต่อายุ18ใช่ไหมแต่ได้มาทำจริงๆตอนอายุ25แล้วหมายความว่าไงอายุ25ผมใช้เวลาทั้งปีไหมไม่ ผมสร้าง deadline ให้กับตัวเองแล้วก็ force ให้ตัวเอง ต้องไป promise อะไรบางอย่างกับ reader แล้ว reader เนี่ยก็ส่งผลให้ทำให้ผม อยากทำต่อ ก็คือตอนนั้นเนี่ยใช้การ เขียน หนังสือลงเพจชี้ดาบแล้วก็จะลงรายตอนใช่ไหมพอลงรายตอนมันก็จะเริ่มมีคอมเมนต์แล้วก็จะเริ่มมีการเรียกร้องสิ่งนี้แหละที่ช่วยให้ผมเนี่ย เขียนหนังสือจนจบได้ภายใน2เดือน 2เดือน ทำไมมีลูกโป่งขึ้นมาเนี่ย2เดือนคือ จริงๆก็คือ1ปีอเมริกาเล่ม1นะครับมันเขียนต่อจากที่เขียนมานานแล้วเนี่ยแล้วก็ commit ให้มัน ให้เสร็จภายใน2เดือน ปัญหาที่เจอที่มาผ่านมาเยอะที่สุดสำหรับการเขียนหนังสือคือคุณไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี จนกว่าคุณจะมีระบบรีวิวเนาะว่าเขาจะบอกดีหรือยังนู่นนี่แล้วเราก็รู้สึกอยากจะแก้ไปเรื่อยเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดใช่ไหมหลายคนเนี่ยจัดการไม่ได้จากการที่ คุณไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่ามันดีหรือไม่ดี เราเลยวนอยู่กับการทำงานนั้นนะซ้ำไปเรื่อย ฉะนั้นการมี deadline มันเลยช่วยครับ ว่าไม่ว่าคุณจะดีไม่ดี คุณก็จะต้องทำให้มันเสร็จแล้วแต่คุณดันไม่สามารถทำแบบนั้นได้กับงานที่มันเป็นครีเอทีฟถูกต้องไหม ฉะนั้นเนี่ยคุณเลยต้องมีระบบรีวิวที่ทำให้คุณ พอ commit กับตัวเองได้ว่าสิ่งเนี้ย มันดีเพียงพอแล้วที่ทำให้คุณขยับไปทำอย่างอื่นต่อหรือว่า มันก็ประมาณนี้แหละมันควรจะต้องประมาณนี้แหละแล้ว คุณก็ต้องปล่อยมันไปอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมก็เรียนรู้มาจากหลายๆปีใช่ไหมครับ แต่ว่า นั่นคือปีแรก ปีที่2มาผมใช้เวลา1ปีเต็มๆในการเขียนหนังสือ1เล่ม นั่นเพราะว่าผมมีความคิดที่อยากทำให้มันดีที่สุดใช่ไหม แต่ในความที่ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จริงเท่าไหร่หรอก มันจำเป็นต้องมีคน reflect แล้วก็มีเราเองก็ต้องมีประสบการณ์ความมั่นใจแล้วได้ทำอะไรสักอย่างที่เราเคยอยากทำแล้ว ในปีที่2ในตอนที่ผมเขียน1ปีอเมริกา2เนี่ย ผมใช้เวลานานที่สุด แล้วผมก็ได้เรียนรู้ว่า การที่ผมใช้เวลานานที่สุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเล่มนั้นน่ะคนจะชอบที่สุด ไม่เลยไม่เกี่ยวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ จริงๆแล้วการที่เรายังไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย คนบางประเภทอาจจะรู้สึกว่า ไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอกก็ได้แล้วจำเป็นต้อง experience มันด้วยตัวของตัวเองครับ แล้วเมื่อไหร่เรายังไม่ได้คำตอบด้วยตัวเองนั้นเรายังไม่มั่นใจขณะที่เราคอมมิตทำอะไรสักอย่างได้แล้วเราตัดสินใจไม่ได้เป็นแบบนั้นเยอะมาก ฉะนั้น1ปีอเมริกา2เนี่ยเหมือนเป็นการทดลองของผมแล้วทำให้ผมพบว่าเอ้ยเรื่องที่ดีที่สุดไม่มีจริงหรอกเพราะว่าเล่มที่3เล่มต่อมาคือญี่ปุ่นได้เงิน 7,000 ตอนแรกผมเขียน2ชั่วโมง แล้วมันเป็นเล่มที่คนอยากอ่านเยอะที่สุดเลย ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันแล้วผมก็เลยปล่อยให้ว่า ทุกวันนี้เนี่ยงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ดีในแบบของมันใช่ไหมฮะแล้วผมก็แค่ตั้งใจว่าเราจะทำกับมันอย่างเต็มที่ไปเรื่อยแต่ไม่ได้ต้องการให้มันดีที่สุดหรือเท่ากับหลายๆอย่างก่อน หรือเท่ากับเล่มๆอื่นใช่ไหมฮะมันก็อาจจะมีเล่มที่ไม่ดี สำหรับคน กลุ่มนี้ดีกับคนกลุ่มนี้และไม่ดีเลยหรือดีที่สุดก็ได้เพื่อให้มันเกิดริทึมอะไรสักอย่าง ซึ่งกว่าจะคิดแบบนั้นได้ก็หลายปีนะครับ ก็ ฉะนั้นเรื่องการจัดการเวลาผมคิดว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจัดการเวลาหรอกคุณ มีปัญหากับการที่คุณไม่สามารถจัดการ commitment ของตัวเองได้ หลายวิธีการจัดการ commitment ของตัวเองได้เนี่ย มันทำได้หลายวิธี แล้วหลังๆมา ผมต้องทำสิ่งนี้ เป็นประจำมากขึ้นใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราใช้อารมณ์ไม่ได้เพราะอารมณ์มันจะทำให้เราทำไม่เสร็จ เราเลยต้องใช้ระบบขึ้นมาครับก็คือ production plan แบบที่บริษัทเขาใช้กันทั่วไป มันเลยจำเป็นต้องขึ้นมาเพื่อให้เกิด effectiveness มากที่สุดและ production plan แบบไหนที่ทำให้งานศิลปะ ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาในไทม์ไลน์ที่ต้องการได้ มันก็ต้องเป็น production plan ที่ commit ทำให้เขาสามารถ ตัดสินใจกับตัวเองได้ เพราะงานเขียนไม่ได้เป็นงานกลุ่มครับ มันไม่มีคนมาตัดสินว่าสิ่งนี้ดีไม่ดี มันเป็นเหตุผลทำไมคุณต้องมีบก.ต้องไหม แต่ว่าถ้าผมเองเป็นนักเขียนแล้วผมไม่มีบก.ผมต้องทำยังไง แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมต้องไว้ใจบก.คนไหนเพื่อให้เขาจะ reflect ออกมาอย่างที่ผมต้องการได้ โอ้เรื่องนี้ยากมาก เรื่องนี้ยากสุดๆ ฉะนั้นเนี่ย <coughs> ผมมาค้นพบในปีหลังๆว่า ระบบที่ดีในการจัดการเวลาจริงๆแล้วต้องตอบโจทย์พื้นฐานในการ commit กับตัวเองให้ได้ก่อน เพราะผมคิดว่าคนที่มีปัญหาในการจัดการเวลา เพราะว่าคุณต้องทำงานสิ่งที่เป็นของตัวเอง แล้วบังเอิญว่าคุณแม่งทำไม่ได้ว่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยจัดการเวลาไม่ได้เลย แต่อย่างอื่นน่ะที่โดนคน force แล้วบอกไทม์ไลน์มาคุณทำได้หมดเลยนะ แต่เรื่องการจัดการเวลาตัวเองเนี่ย ผมบอกเลยว่านี่คือศาสตร์ที่ยากที่สุด ในชีวิตมนุษย์ด้วยซ้ำผมกล้าบอกแบบนั้นเลยว่าการจัดการเวลาตัวเองเป็นสิ่งที่ยากมาก แล้วมันเลยทำให้ช่วง work from home หลายคนรู้สึกเปื่อย เพราะว่าหนึ่งคุณไม่มีเวลา clock in clock out อย่างชัดเจนถูกต้องไหม ฉะนั้นเนี่ย แล้วพอคุณไม่ clock in clock out อย่างชัดเจนคุณจะ drain พอ drain เสร็จเนี่ย เวลาของคุณจะไปทับซ้อนกับเวลาของวันถัดไป ที่มันบอกคุณว่าเออ ไม่เป็นไรก็ได้เพราะยังมีเวลาอยู่ ถูกต้องไหม เดี๋ยวเราก็เลยจะไปทำวันต่อไปก็ได้ เราก็จะผัดไปเรื่อยเพราะไม่มีคน force คุณไง แต่ผมทำสิ่งนี้มา10 ปี แล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่ force ตัวเอง หรือไม่มีระบบให้ตัวเองจริงทำไม่ได้เลย แต่ว่าอ่ะผมก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะ การที่สามารถออกหนังสือ แทบจะทุกปีได้ ไม่ใช่แทบทุกปีดิ ทุกปี มาตลอด10 ปีโดยที่ผม ไม่มีระบบ จริงๆผมทำแบบนั้นได้ก็ถือว่า สุดยอดถือว่าสุดยอด เพราะว่าพอมา ใช้วิธีแบบล่าสุดอะที่ผม set up ระบบทั้งใหม่ขึ้นมาให้กับตัวเอง มีระบบรีวิวให้คนอื่น feedback มาให้ตัวเองเนี่ย แล้วก็มี deadline ให้กับตัวเองเป็นขั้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 นไปเรื่อย สิ่งนี้ง่ายกว่ามากเลยครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ระบบ production ระบบ การผลิตเนี่ยเขาทำกัน ก็ คร่าวๆพูดถึงเรื่องการจัดการเวลาผม ดันมาพูดถึงเรื่องการจัดการ commitment ตัวเอง แต่ว่าผมคิดว่านี่คือปัญหา ที่แท้จริงนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย ก่อนไปผมก็จะต้อง แนะนำหนังสือหนึ่งเล่ม ว่าการ ว่าเรื่องนี้มัน relate กับเล่มไหนใช่ไหม ผมมี ผมคิดว่าหลายคนอาจจะ รู้ด้วยว่าผมจะเอาเล่มไหนมา present รอบนี้ พังเรนเจอร์ ทำไม เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันพูดถึง เจมในวัยที่ ยังไม่สามารถจัดการอะไรได้เลย แต่ว่าเขาต้องพยายามดันธุรกิจนี้ไปต่อให้ได้ นั่นแหละครับ นี่คือหนังสือที่มีความหนาเร็วมากและสามารถทำจบได้ภายใน 7 วัน และนี่ความพิเศษของเล่มนี้ พังเรนเจอร์ เป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวทั้งหลาย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้วิธีแบบในเล่มนี้แล้ว แต่ว่าเล่มนี้เองก็มีข้อดีที่ทำให้ชี้ดาบมาถึงจุดนี้ได้ ประมาณนี้ครับ ก็ชี้ดาบพอดแคสต์วันนี้อาจจะรัวนิดหนึ่ง แต่ว่าลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ